เสียงกรีดร้องของเธอคือสัญญาณสิ้นสุดของรัตติกาลและเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง กวินและเชอรินที่กำลังยืนคุยกันอยู่ไม่ไกล วิ่งมาถึงเป็นกลุ่มแรก ภาพของศพที่สองทำให้ทุกทฤษฎี ทุกความสงสัย และทุกความลังเลของกวินมาลายหายไปในพริบตา เชอรินทรุดตัวลงข้างร่างของนรินทร์อย่างรวดเร็ว เพื่อตรวจดูสัญญาณชีพตามสัญชาตญาณ แต่เธอก็รู้ได้ทันทีว่ามันสายเกินไปแล้วนลินเสียชีวิตแล้ว
นี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดนลินไม่ได้มีท่าทีของคนที่เธอปลิดชีพตัวเอง เธอมีท่าทีของคนที่กำลังหวาดกลัว กลัวคนที่เธอเห็นในคืนนั้น กลัวฆาตกรที่รู้ว่าเธอเห็นอะไรบางอย่าง
ฆาตกรได้ลงมืออีกครั้ง เพื่อปิดปากพยานคนสำคัญที่สุดไปตลอดกาล
กวินมองเข้าไปในห้องเก็บยาที่บัดนี้กลายเป็นที่เกิดเหตุแห่งที่สอง เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน ความผิดพลาดครั้งนี้เกิดจากการที่เขาปล่อยตัวเธอไป เขาประเมินฆาตกรต่ำเกินไป บัดนี้มันชัดเจนแล้ว โรงพยาบาลกรุงเทพคริสตันไม่ได้มีแค่ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์อีกต่อไป แต่มีอสูรกายที่เลือดเย็นและฉลาดหลักแหลมตนหนึ่ง แฝงตัวอยู่ปะปนกับพวกเขา และมันกำลังไล่ล่าทีละคน